บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก